อ้าวพี่น้องเอ้ย ปั่นคุบเครียดเลยนี่ สิบพันบ่บุญ
เส้นเท่าไหร่นี่นะ
ฮะ
โอ้เส้นเส้นเส้นละสองพันห้า
เส้นละสองพันห้ากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะบัวอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาพบมาเจอมื้อนี้พี่น้องเนาะกับบ่เสียงเนาะอีกแล้วก็ อ่าบ่เสียงสีน้ำเสื้อผ้าหน้าแพรทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะก็ถือว่าลายพี่น้องก็ยังบ่เบิดจักเทื่ออยู่พี่น้องเนาะ อ่านี่ก็สิเป็นอีกเคสหนึงพี่น้องเอ้ยก็อันนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าน้องๆลาๆแล้วก็ อ้ายเอ้ยน้องเพิ่นกำลังสิไปหาอยู่หากิน หน่อมงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยก็บ่เสียงก็ผ่านมาถนนหนทางพอดี สิเอาเสื้อผ้าหน้าแพรนี่เทลงให้นี่เลยพี่น้องเนาะถ้าแจกอ่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไส้อยู่ในนี่เฮาบ่ฮู้ว่า จักไผสิเป็นจังไดถ้าเป็นผ้าห่มผ้าหยังแบบนี้นั่นแจกเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นไล่พี่น้องเนาะอันนี้เฮาจำเป็นต้อง เทลงในกระเป๋านี่นะให้เพิ่นคัดแยกเอาพี่น้องเนาะ
และหมอมแม่
อ่าภาพอาจสิบ่งามหรือว่าจังใดก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรที่บ่เชียงสิมาอ่าให้พี่น้องครับภายในมื้อนี้ก็เป็นของทางพี่แดงอยู่ทางร้อยเอ็ดอีกคือเก่าพี่น้องเนาะโดยบ่เชียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่แดงและภายในอ่าจิตอาสาทีมงานของพี่เนาะก็ขอให้มีแต่สุขภาพอ่าร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปรับไปชม น้ำกันเลยพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีล่ะสบายดี
มาดิ
อ่าสบายดีกันเบิดสุขุสุคนนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าพากันมาหยังกุกเรียแท้นี่นะ
สบายดีแม่เท่าทางดักบ่ทันน่ะไม่สบายดี
ฮะ มีหยังดู แบบไรนะ
เฮาแม่เท่านี่บ่ทันเด็กน้อยนี่
โอ้ยันบ่ท่านได้เชื่อฉันบ่
ทันเลยเด็กน้อย้
โอ โดยเจ้าเป็นผู้ใหญ่นะบอกกับเจ้าเด้อ
บ้าบอกเขาว่าผักลูกเอ้ย
บอก บอกว่าคอยเอาเด้อบ่ต้องรีบเดี๋ยวสิ
เขาว่าพักได้
เออเดี๋ยวสิเจ็บกันเนาะ โดยโดยโดย
เจอละไปออดช่างเลยนายเดือดสักน้
อื ม กำลังสิไปหาอยู่หากินเนาะหาไรอย่างนี้มาขายมื้อนี้ฮะ ขายหน่อไม้ มีมีมีแต่หน่อไม้บ่ อ๋อไม่
ำทำไมก็ได้ก็ได้
ไม่กินรอ โดยโดยโดยอ้าว เดี๋ยวละ ฮะโอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเทก็เลยอย่าพาวเลย
ข้าว
อย่าพาวอย่าพาว
เจ้า
พี่น้องเลยเนาะโอ้ ตัวพี่น้องเลย นะสาพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า อ่าไล่ทั่วถึงเพราะว่าเสื้อผ้าน่ะแพ้แบบนี้อ่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าตีกันอย่าตีกัน โดยโดยอ่าคือ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
หน้าตะ
โดยโดยโดย อ่าบัดนี้ในนี่เป็นเสื้อผ้าเล็กน้อยปีหนึ่งเด้อหรือสองปี จุมเจ้าใหญ่แล้วนะใส่บ่ได้หรอก นอกจากเมื่อให้น้องให้นุ่งก็ได้เด้อให้ลูกให้ลูกให้เต้าเนาะ โดยโดย อืม เอาเสื้อผ้าแล้วว่าขอบใจงามเด้อ
โดยโดยวิธาชักหมูแต่ก็มาตัก
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ ตุ๊
เฮ้ย
ปั่นคุบเครียดเลยนี่ <laughs> ลึกแท้บาบุญเลยนี่
ใช่บ่เชียง โอ้ย
ไวได้ค่อยอันนี้เนาะ
ข่อยแนมข่อยแนมยังบ่ทันอยู่
เจ้าก็เป็นก้องจนเดือนี่เนาะ
โอ้
โอ้ยยังอายหน้าเด็กหน่อยเลย
บ่ได้เลือกบ่ได้หยังเลยบ่น่ะ
บ่ฮุบเอาเลย
โอ
ฮุบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
้
เห็ดแนวไรสะอันนี้พี่น้องเอ้ย
แบบ บ่มีบ่มีเวลาแบบหายใจเลยนะบ่พอห้าวิเยี่ยม
แบบว่า ปุ๊บ
บึบเลยเมื่อกี้เนี่ย
จิมซี่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ หมดแล้ว
เร่ผู้สิบตัวสาวตัวผู้น่ะพวกนี้ว้าตัว บ่ทันซ้ำแล้วสะอันนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเก่ง
เออ
นี่ล่ะเบิ่งหันก็ไล่ได้
บ่ทันซ้ำเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะกะ อ่าถ้าถ้าเฮาย้ายทีละคนน่ะบ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิช้าเวลาเฮาแล้วก็อ่าหนึ่งมา เสื้อน่ะก็บ่ฮู้ว่าสิซ้ำพอดีหรือบ่พอดีเนาะบ่บุญเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย อ่าเนาะก็ถือว่าได้ทั่วถึงใช้ขอบใจแน่เด้อ มาขอบใจแน่นี่ ไปได้หลายกว่าหมู่
ใจน่ะ
อ๋อมาพี่บ่บุญมาเบิ่งพี่ก่อน
ยังช่วยห้าแม่
เบิ่งอ๋อตัวยังอันนี้
นั่นมัดเอง
<laughs> ผู้นี้ไล่กาดเลยนี่น้องล่าผู้นี้เอา
ไล่น่ะ
บุบบาทเดียวเลย อ๋อเนาะ โดยอันหน้าเสื้อผ้านี่เอาเมื่อน่ะซักก่อนเด้อ เมื่อซักเนี่ยทำความสะอาดก่อนจังใส่เด้อเดี๋ยวมันสิคันกระตนกระโต
โดย
เด้อ
โดยหน้าตาโอ้ยมันในตะถัดเหงา
อ่า โดยโดยได้ได้จากโตไหมตู้
มันบ้าลับเด็ก
สองโตใช้เบิ่งค่ะ
ลูกหลานก็บ่มีเลย
โอ้นี่เด้ผู้ดีเนาะ
พอดีมา
ไปใกล้เขาบ่ยันถือกระตีเนาะถือกระต้อยแขวออกไปให้อีกแล้ว
กี่น่ะ
<laughs> โอ้เนาะอันนี้เด้นี่ให้ลูกหลานเด้อตัวนี้เด้อ เออสิไปหาหยังเจ้านะ
ฮะ
สิไปหากินหยัง
น่ะทำไมลูกตอกลูกหลานเมื่อมาเจอ
สิไปหาหน่อไม้เนาะตอก
ลงใต้
โอ
ลูกดาม้ทันเมื่อ
ดูดูผู้พี่น้อยเนาะแม่งจิโร่จินายกับพ่อเป็นเพลงอยู่ อ่าเนาะโอ้ อื ม อ่ะโอเคสับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเสียมพี่น้องไอ้ผู้คู่มือทำมาหากินพี่น้องเนาะ หลายอย่างแนว
ใส่คุดจิโร่ใส่หาหน่อไม้อยู่ในนี่
แม่น อยู่จิรอหาหน่อไม้
ให้ของไผของไผนี่นะ
น้องล่าขายยังล่ะเจ้ามื้อนี้ล่ะ
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้
โดย
โดยได้เท่าไหร่เนาะหน่อไม้มื้อนี้ล่ะ
ไปเตาพัน
ได้หน่อไม้สามพัน
โดย
โอ้ขายได้หน่อไม้สามพันเนี่ยไปซื้อยังล่ะ
ซื้อข้าว
ไปซื้อข้าว
โดย
เอ้า ในเฮือนหมูมีข้าวบ่
โดย
อืมข้าวโลเท่าไหร่อีพี่หั่นล่ะ
บ่หู
บ่ฮู้ อ๋ออันนี้คือ ไปหาหน่อไม้มาขายคือไปให้พ่อแม่ไปซื้อซั่นบ่ อืมโดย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 ฮะถือว่าขยันเนาะสู้ๆเด้อล่ะเนาะเจ้าเขาคำเขาห้ำเขาเฮียนอยู่บ่
โดย
เขาอยู่เนาะ อืมโดยโดยอ่ะโอเคสับพี่น้องเนาะได้จากโต๊ะเสื้อเจ้ากินนี่ อันนี้บ่
โดย
โอ้อันนี้ผู้ใหญ่เด้นี่ <laughs> เอาให้พ่อเจ้าก็ได้เนาะ ให้พ่อเจ้า นี่พี่น้องอาล่ะถือเบิ่งอยู่ ยังบ่ทันได้อันนี้ซ้ำพี่น้องไอ้บูบ้ามเลยกินนี่เนาะป้อนี่อ่ะเอามือซักก่อนเด้อล่ะเลย จะมีน้องอยู่บ่นี่ฮะ
มี
น้องเจ้าจักปีล่ะ อ๋อปีปลายอันผู้นี้บ่ โอ้นี่เด้ เอาไปใส่ส่งให้น้องเจ้านี่อ่ะ ใส่ส่งให้น้องเจ้า ก็มีซบตีนซบหยังครบบ่เลยพี่น้องเนาะนี่อ๋อตัว อ่ะโอเคสับพี่น้องเนาะฮะวันนี้บ่เสียงก็สิ ขอตัวลากันเลยบัดนี้ล่ะเด้อ อ่าไปซักเสื้อผ้าเด้อล่ะเด้อ โดยโดยอ่ะสบายดีล่ะเด้อ เฮ็ดจังได๋สบายดี โอเคอ่ะสบายดีเด้อ ป้าเนาะถือว่าบ่ทั่วถึงซ้ำเนาะบ่พอเด็กมันบ่ทันเด็กน้อยซ้ำ อืมอ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อันน่ะ
ฉันยังก็ใจอีก
อ่าภาพสิบ่งามเป็นจังไดก็บ่เชียงก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าพี่น้องเนาะก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาเฮ็ดจังไดพี่น้องเนาะแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าแพรที่ทุกชิ้นทุก อันนี่คือ เพิ่นไปนำไปใส่แน่นอนพี่น้องเนาะแต่ว่าขึ้นอยู่กับภาพมุมภาพนี่มันบ่งามหูงามตาแค่นั้นพี่น้องเนาะอันนี้บ่เชียงต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะ ไปบ่บุญเฮาวันนี้สิไปซื้อกับข้าวกับน้ำได้บัดนี้เนาะ
โดยโดย
หิวข้าวได้บัดนี้เนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะระหว่างอ่าตอนเช้าๆในออกมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็สิได้ออกไปกับบ่าวบุญไปหาซื้อแนวอยู่ในกินว่าสิได้หยังมื้อนี้พี่น้องเนาะไปโอเคพี่น้องเนาะหิวข้าวได้เนาะบ่าวบุญ
ฮะ เข้านะทั้งวันจันทร์กับบ่เตียงเพิ่นอ่าก็
อืม โดย
ไปเก็บงานเนาะไปอ่าอีกเคสหนึ่ง
ไปเก็บงาน อ่าขึ้นไปทั้งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปทั้งเชโปนอีกเนาะพอดี อ่าบ่เชียงกับบ่าวบุญนี่สิ อ่าซื้อข้าวปั้นพอได้ห้องท้องกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งนำกันเนาะไปฟังได้บ่บุญเฮา
พี่สิฟังนั่นน่ะเนาะมีกับข่าวเนาะ
ไปฟังนั่นบ่
โดย
โอ้ดูดูไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งเด้อเนาะ ล่างก็หลายในได้พี่น้องเอ้ยตอนเช้า อ่าช่วงเจ็ดแปดโมงเช้าแล้วเนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ อ่าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าค้าขายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
ตอนนี้ก็ยังอันนี้อยู่เนาะ
ขาย ขายยังบ่เชียง
อืม
ขายตัวตัวนี้
อ่าโอเคพี่น้องเนาะบ่บุญ อ่า ร้านค้าเพิ่นนี่มีจักร้านเนาะนี่บ่บุญเนาะ เออไปลองเบิ่งนำกันได้บ่บุญเนาะเฮ็ดจังได๋ซะโดย
มีหยังกินแน่นอน
โอ้เนาะ อ่าค้าร้านขายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะ
ปิ้ง
อ๋อเจ้าสิเอาหยังมื้อนี้สนใจหยังมื้อนี้
สนใจปิ้งหมูแล้วนี่
ปิ้งหมูสิบพัน
ปิ้ง ปิ้งหมูบ่
ปิ้งหมูบ่นี่นะ
ข้าวเหนียวก็มี
อ๋อ
สิบพันกีบ
มันกีบ
เลย
เอาบ่มาเชีย
ใช้
มีตำอยู่บ่อยู่นี่
บ่มีนะ
ตำตำหยังน่ะ
ตำบักถั่วนะ
ตำถั่วบ่บ่ได้มีบ่แม่
บ่มีมีแต่
อ๋อ
มีร้านไหนมีน่ะ
มีแต่ไปพุ่นก็มีเลย
ไปทางพุ่นบ่
เลย
เลาะไปพุ่นบ่
อ่า
มีหยังสามมุกหยังอันนี้ฮะ
อันนี้หมกปลานิลอันนี้ไข่ปิ้ง
โอ้เอาแม่บ่บุญ
ไข่ปิ้งเอ้า
ไข่ปิ้งล่ะได้ความลงยันขี้ฝุ่นชื่อ
หึ
อ๋อ สูตรเพิ่น
สูตรแบบนี้บ่นะ
แบบว่าบ่ให้ขี้ฝุ่นถึกอันนี้เวลารถแล่นไปแล่นมา
เออเลยแกไปกันมาขี้ฝุ่นชื่อ
<laughs> โอ
ข้าวเหนีย้วแล้วบ่มีปิ๊บใส่โฟมมันจังเย็นมันจังร้อน
โดยอะอะ
โอ
ตลอด
แบบนี้บ่
้
แม่นแหละ
อ๋ออันนี้ข้าวเหนียวนี่นี่
ข้าวเหนียวโอ้คนกลุ่มโลด
เออ
ใช่ไหม
บ่คน
อ๋อคนไฟ
อ๋อโอ้ยเจ้าก็แล้ว
เออ <laughs> ข้าวไหม้นึ่งข้าวไหม้อะไร
<laughs> คนเรา เราย่างอยู่ข้างหลังพุ่น
อ
นึ่งข้าวไหืม้อะไร
ม
ข้าวไหม้
เดี๋ยว เดี๋ยวจึงมาเอาเนาะจัดปิ้งหมูนี่
อื
จะไปสิตำ
เบิ่งเบิ่งตำทั่วกันบ่
ม
ชื่อยังเด
ตำถั่วใช่
้
รอเบิ่งทางนั้นก่อนเนาะ
เข้าในพวกก็ได้มีคือกันอยู่ในพวกก็ในตลาดใน
ไว้ ดูว่าบ่เฮาซื้อเอานี่ก่อนก็ได้บ่บุญ
หรือว่า สิเอานี่ก่อนบ่
เลย
อ่าถึงเทื่อเฮาบ่ได้กลับมาหาเพิ่นเนาะเฮาซื้อเอานี่ของ
เข้า เข้ากะวะ
เอาเอาเอา
เพิ่นก่อนแล้วจังเลาะไปพุ่นอีก
เอาจะปิ้ง
เอาเพื่อเขาบ่เตียงกับบ่จันมาอีกเอาเอาซองเลยก็ได้
อ่า
เอาปิ้งบ่
ซองปิ้งเลย
ข้าวเหนียวเขาได้เสียบ่ข้าวไหม้ได้
ข้าวเหนียวเอาเอา
เอาไหม้บ่
โดย
สิบพันไหม
โดย
ข้าวไหม้เลยเนาะ
โดยไม่ไหม้แล้วเนาะ
ปลาใหม่ๆ
บ่ได้เห็นหน้าบ่ได้เห็นหน้าได้กินข้าวไหม้กันมาเลย
โอ้
อืม
เอาแล้วนี่ขออนุญาตได้เบิ่งหาข้าวไหม้เจ้า
เบิ่งเลยหั่นนี่
ปิ้งปิ้งหมูแต่ว่ามันเนาะ
งามจุดจวดเลยข้าวไหม้
สดๆร้อนๆเลยนี่
เลย
จะได้กินข้าวไหม้ตอนเช้าพอดีแล้วนี่บ่บุญ
แม่นบ่
จะได้มีแฮงเดินทาง
ข้าวไหม้
<laughs>
ข้าวไหม้อยู่เซโปนเซโปน
โอ้
เซโปนเนาะ ป้า
ข้าวไหม้โอ้สั่งกิโลพุ่นนี้
เตอพี่น้อง ฮะ
ว้าว
สั่งกิโล
สั่ง
สัก
พุ่นนี้
กิโลวะน่ะ
กิโลละโลสามพันแล้วมันก่ายไปเลย
ป้า
ตื้มให้ได้
ขีเท่าไรนะ
กิโลละสามพัน
โลสามพัน
โลละสามพัน
อืม โอ้ยอันนี้ขนาดข้าวข้าวเหนียวหนึ่งซุกเลยยังชั่งกิโลได้เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
เพราะว่าอยู่พี่อยู่พี่
สั่ง สั่งสั่งเบิ่ง
อยู่พี่เฮ็ดเฮ็ดนายากบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
ยากอะไรยากแล้วคือปีนี้มันมันพ้นกันนั้นมันว่า
ยาก
เออ
ประเทศได้แล้วกับมันพ้นบ่ห้ามอีกกับมันก็ยากขึ้นแบบนี้ค่ะ
อืม
โดไทยเนาะแม่อยู่เวเข้าฮะ
ข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโอ้แล้วข้าวใหม่เนี่ยก็โลสิบสี่พันได้
โลสิบสี่พัน
โดย
ป๊าดโต
ถ้าข้าวเก่าธรรมดาเฮาเด้
ข้าวเก้าบ่มีแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เออ
เอ่อข้าวเจ้าเด้
ข้าวเจ้าก็โลเท่าไหร่ สิบสองพัน
โลสิบสอง
อันจะเป็นข้าวเวียดเนี่ยก็ข้าวไทยก็โลสิบห้าพัน
มีข้าวเวียดนำบ่
นี่แหละข้าวเจ้าเวียดเลย
อ๋อ
คืออ่าข้าวไทยก็มีเนาะ
มีข้าวไทยกัน
ข้าวไทยนี่เพิ่นนำนำส่งมาบ่แม่
น้ำส้มมาทางคุณ
อ๋อ
ข้าวไทยมี
โดยโดยโดย อ่าเนาะ
เท่าไหร่เนาะ
สามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบ อ่ะ
ใจ
สามสิบพันกีบ
ขายแต่เช้าพุ่นเนาะแม่เนาะ
โอ้ยลงแต่สี่โมงมาแล้วเนี่ย
อ๋อมาขายอยู่นี่บ่
ลงมาและกาโดยมาปิ้งขายอยู่นี่เลยแหละ
อืม
ลูกเต้าไปใช้เบิดจ้ะ
ลูกเต้าก็ อยู่เพื่อนไปเรียกในอื่น
เงินอ๋อ
อืมโดยโดยโดยเอ้า
ขอบใจขอบใจ
โดยโดยขอบใจหลายๆเนาะเอาบ่บุญเลาะไปเบิ่งพุ่นละบาดนี้เนาะ
โดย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  เอ้าตำบักถั่วเขาได้ซะ
เบิ่งนำกันพุ่นละหมกทั่ว
ตำถั่วเขาอยู่ทางไหนได้เนาะ
ยังชามุกยังชานี่
หึ
โอ้ผ่านบ่ได้เด้อนี่ทักทายเพิ่นนี่แม่แมงตอมบ่ได้บ่บุญนี่
ผึ่งบ่
<laughs>
เก่ง
เนาะ
อืม
แม่ค้าก็อายกล้อง แล้วแล้วแต่บ่ซื้อซอยแล้วบ่บุญแบบนี้เนาะ
อืม
ว่าสิเอาแจ่วพริกอยู่
เลยไปหาตำบักหุ่งก่อนจ้ะตำถั่วก่อนจ้ะ
ตำหุ่งบ่อ่ะเดี๋ยวจังมามาเบิ่งใหม่ซะเนาะ โอ้ ดู เอาสบายดีตู้
สบายดี
บ่ตู้พี่น้องเอ้ย
จากหน่อไม้
จักหน่อไม้ จักแล้วนี่เนาะ
อืม
นี่บ่บุญสมยังซานี่
อืม
ส้มปลาน้อย
ชมยัง โอ้
อันนี้ส้มหมูตัวนี้ฮะ
สมปลาน้อย
ส้มหมูนะในถุงฮะส้มปลาน้อยนะ
อ๋อบ่แม่นอันน่ะสมหมูเนาะ อันนี้มุกยังซานี่ฮะ
อันนี้มุกปลาปลา
ผู้ป่ายังน่ะ
ปลา
นิล
มุกปลานิล
ตัวทางหน้านะมุกหน่อไม้
บ่บุญ
อืม
เอาบ่ เอาจักห่อบ่บ่บุญ
อ่า
โดย
เอาวะ
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
ลองบ่
<laughs> อันนี้มุกอย่างนะแม่เนี่ย
มุกหน่อไม้
มุกหน่อไม้เอาบ่บ่บุญ
ลูกไม้
จักจักห่อเนาะ
บ่บ่บ่
ผมบ่ได้กินนานเลยเด้
ข้อยเจ้าอยากบ่
ฮะเอามุกปลาก็ได้ซะเนาะ
เอาหมกปลาดีกว่า
มาซอยแม่เนาะมุกเท่าไหร่นะแม่เนี่ย
สิบพันนะ
สิบพันกีบ ปลาอันนี้ได้ซะ
กินแห้งกับสิบพัน
สิบพันบ่บุญ
เส้นเท่าไหร่นี่น่ะ
ฮะ
โอ้เส้นเส้นเส้นละสองพันห้า
เส้นหนึ่งสองพันห้า
เส้นละสองพันห้า
เส้นสองพันห้ามาเสียง
เฮ็ดได้ชิ้นหมูโลหนึ่งเจ็ดสิบห้าน่ะเด้
ถูกเจ้าเบิ่งแหน่
<laughs>
บ่แม่นถูกๆเด้ก็เพิ่นสิมาขายแบบนี้น่ะ
แสน แสนหนึ่งค่ะได้เงินแต่เศร้าพันนะ
โอ
กำไรบ่แม่
้
แม่นแหละก็ได้ได้เงินเศร้าพันกับแสนหนึ่งอะ
อ๋อ เลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้นำเด้อ
เอาชิ้นแห้งเลยบ่
ชิ้นแห้ง
ห่อส้ม
โดยห่อส้มเอาชิ้นแห้งซอง มาใส่น้ำกันเลยก็ได้
ส้มปลาน้อยได้บ่กินบ่
โอ้ยแล้วรถเฮากินส้มปลาบ่ได้เฮาน่ะ
ขี่รถเนาะ
อืม
ยาน
โดย
ยานเจ็บท้องว่ะ
เอากินเจ็บท้องได้บ่นี่น่ะ
บ่ยานหวะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
ส้มปลาส้มปลาน้อยเนาะ
ยานว่าผู้บ่เคยกินนะแต่ว่ากินอยู่ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่
อ๋อ โอ้หอมแน่บ่บุญ
หอมอยู่
หอมหอมหอม หอมแฮงสำหรับ
หอมเลยใส่ผักเทียมนี่เด้
โดยอาแม่เนาะ ได้ทุกอย่างได้บ่บุญบัดนี้
ได้ หมูปิ้ง
หมูเนาะปิ้ง
กับ หมกปลากับไอ้
ขาดขาดแต่ส้มตำบ่
ขาดที่ส้มตำแล้วไปหาปะหาตำปะ
โอเคเนาะเดี๋ยวรอจักหน่อยกันเนาะเดี๋ยว
อยากกินตำ
ไปเอาเงินทอนก่อนแป๊บนึง
เขาซื้ออยู่ในเด้ต่ำค่ะ
ตำอยู่หม้องไหน
เขาตลาดในเขาเด้
ทางนั้นบ่
โอ
อ๋อ้มีร้านแบบเด็ดๆบ่
มี
แบบแซ่บๆนัวๆนะ
ขึ้นมาเซโปนทั้งทีเนาะ
แซ่บแหละ
โดย
ขึ้นมาเซโปนทั้งทีต้องหาร้านเด็ด
เออ
อืมมีห้านเล็ดอยู่
ร้านนางหลีอยู่ไสเนาะบัดนี้
โดยขอบใจเด้อ
ทางทางลงหงหงอ
อ๋อคือสิไกลเนาะซี่นี่
กะบ่ได้ไกลปานใด
โดยโดยโดยอ่ะบัดนี้เนาะมาเบิ่งก่อน
<laughs> อืม
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
หลายอย่างเลยแนวมันยังสุบยังฉะนี่
ซุปหน่อไม้
สุกหน่อไม้เผา
สุบหน่อไม้
เอา
โอ้โต
มี
สุบหมักมี่ถูกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กะ
หน่อไม้
เอ้ามันยังฉะนี่คือเป็นเดี๋ยวนี้โทษเด้อ
นี่แจ่วกะปิ
เจียวกะปิ
แจ่วกับ
กับหน่อไม้กับลวกผักหมดแล้วยังแต่
โอ
อืมเหลือแต่
แจ่ว
้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาบ่
แจ่ว
อันนี้ไข่พะโล้อันเนี้ย
ทันครับ
ไข่พะโล้
ลวกผักจำแจ่วเลยเนาะผักบ่ยังจักถุงได้บ่เอ้ย
เบิด
เบิดซ้ำ
เบิด
เบิดยังแต่ตอนนี้
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บสิเก็บร้านน่ะบ่นี่
แม่น
โอ้
ขายหมดแล้วก็เมื่อ
โดยโดยโดย
เดี๋ยว <laughs> ขายแต่เช้าดีเนาะ
ฮะสะเนาะบ่บุญ <laughs> เพิ่นขายแต่เช้าแต่เช้าโดดเบิดเนาะเอา
เออ เพิ่นขายหยังจากว่าเชียงน่ะเป็นห่อเป็นห่ออยู่น่ะ
หึ
เพิ่นขายหยังเนี่ย
โดย
โอ้
เอามันยังอันนี้โอ
อ๋อโต้
พี่น้องเอ้ย
มันยัง
หักแล้วนี่หักเห็นแบบนี้นี่
หนูวายบ่นี่
หนูว่าคือหมูหมูว่าแม่
โอ
เอาหนูพุก
้
<laughs>
หนูหนูพุก
อันนี้คืออันน่ะเป็นหมูหมูป่าเขาธรรมดาบ่คือหมู่บ้าน
บ้าน
หมู่บ้าน
แม่นหมู่บ้าน
อ๋อแต่ว่าเพิ่นโอ้ดูดูดู
อ๋ออันนี้เอามาขายบ่คือเอามาหยังอันนี้น่ะ
มาหาย
มาขาย
มาขาย
มาเปิดไป
ขายแต่ว่าเขาเห็นเพิ่นไปขายส่วนหลายมีแต่ใส่รถซาเล้งไปเนาะบ่บ่
เดี๋ยวเราจะเล่น <laughs> จะเล่น
รถซาเล้งแบบว่ารถนั่นน่ะพ่วงรถจักรไว้นั่นนะแต่
ใส่รถจักรใส่รถซาเล้ง
อ๋อ
ว่าอันนี้เพิ่นป้ามันหยังอันนี้แบบนี้เนาะหากก็เห็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
โอ้
แบบง่ายเรียบง่ายดีเนาะแบบนี้
แบบพกพาสะดวกเนาะ
พกพาสะดวก
โตได้เด้นี่น่ะ
ยิงตาม
ยิงตามขนาดเนาะ
แม่
ตามขนาดน้อยขนาด
อันนี้ขนาดใหญ่สุดนะ
หกมันเจ็ดแสนบวกแปดแสน
โอ้ ฟังฟังมาชอบกี่คิดว่าหกสิบ <laughs>
อื ม
หกแสนฝ่ายหรือเจ็ดแสน
โดยโดยโดย้
โอ
จะง่ายได้บ่บุญแบบนี้คือเจ้าสิเอามือเลี้ยงบ้านนี่ใส่มือแบบนี้ก็ได้เนาะเนาะ
อ
แล้วก็บุญอืยู่มันยากอีกแต่ว่าก็ในการเดินทางก็อยู่ไกลนะเนาะ
ม อยากได้มื้อเลี้ยงอยู่แต่ว่าบ่มีบ่มีห้ำเกลือ
แบบนี้
อีก
ซื้อเอาค่ะ
ห้ำแพงครับ
อืม
โลพันโลห้าพัน
<laughs>
โลห้าพันถูกว่าบุญหมูร้อนก็มี
อ๋อกับบ่มีอันคอกขังมันนะถ้ามีคอกขังก็สิเอาอยู่ดอก
โอ้ โอ้ย อันนี้ขายอยู่นี่ซุมือได้บ่นี่หาโทษเด้อ
แม่
แม่ขาย
โอ้โอ้โดยโดยป้าโตบ่เอาบ่บ่บุญจักโต
เจ้าเอาบ่
เอามือต้มดีกว่าจากตูจากใด
<laughs> เฮ้ยมือต้ม
<laughs>
เจ้าซื้อกิน
มือปิ้งก็ได้
โอ้โตเนาะ
อืม
ปิ้น
อื
อื ม
มาเชโปนไม่ได้กินหมูน้อยนะคือว่า
แต่ว่าไม่ได้ฮอดสิโปนะ
แม่นบ่
แม่นเพราะว่าอยู่สิโปนแล้วตำน้อย
อยู่เซโปนพี่น้องเอ้ย
มีมีแบบอันน่ะเพิ่นปิ้นแล้วเหรอบ่
มีแต่สั่ง
บ่และสร้างเอา
เลยเจ้า
อ๋อ
สร้างแล้วก็ปิ้นให้
สั่งแล้วก็ปิ้นให้สั่งอยู่นี่ก็ได้ไปปิ้นเลย
โดยโดยโดย
แม่
โอ้โหเจ้าสนใจบ่
<laughs> วันนี้เฮาขาดหยังแน่บ่บุญวันนี้ฮะ
ขาดได้ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วบ่
ตำบักถั่ว
ดูดูถ้าเป็นสัตว์ไปซี่ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากเลี้ยงก็ง่ายเอาเมื่อเนาะบ่บุญแต่ว่าสำหรับทางบ่เชียงนี่รู้สึกนี่ยากได้บ่บุญสมมุติ
แม่น
อืมยากเพราะว่ามันอันว่าเฮาการเลี้ยงสัตว์นี่เฮาบ่ค่อยผูกพังปานใดเลี้ยงยากอยู่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปบ่บุญเนาะเจ้าสิเอาบ่นี่คือจับแล้วจับอีกอยู่นี่
จักโตบ่
โอ้
จักโลได้เนาะ
ยเนาะ
สิบไปแล้ว
สิบปลายโล
สิบปลายโลแล้วถ้าขายนี่คือบ่ตามราคาบ่ได้แบบมันเป็นชั่งกิโลบ่
อุด
แม่
อ๋อบ่ตามราคาเลย
อืม
อ๋อ
ขายเป็นอันโตเลยไปขาย
โดยโดยเอ้าจะว่ามาหยังอะนะ
หมักรุดมันได้นี่นะ
<laughs>
<laughs> หมักรุดไอ้นี่นะ
อ่าโอเคเนาะบ่บุญพอแล้วเนาะอันนี้ขอว่าขออนุญาตอันน่ะสัมผัสแหน่จักหน่อยเนาะโดยโดยโดยขอมกกับใจหลายๆเนาะระหว่างเดินทางพี่น้องเอ้ยป้าบ่บุญวันนี้ก็สิได้ไปหากินข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
ธรรมดาได้นะ ไปซะปะ
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็อันน่ะทั้งบ่เตียงกับบ่จันก็เดี๋ยวตามมาพี่น้องเนาะแต่อ่าทั้งบ่าวเสียงกับบ่บุญนี่สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะไปหากินข้าวหาห้องท้องก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชมอ่าคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นล่ะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะอ่าข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดี